หนูนั่งกรรมฐานหนูรักษาศีลแปด ทำไมต้องศีลแปดเพราะศีลแปดมันสามารถอะ สามารถถ้าเกิดเราขาดใจตายเราก็เป็นเทวดาเลยศีลแปด เราพอเรานั่งไป วิธีนั่ง ดูลมหายใจแล้วก็แผ่เมตตา หากข้าพเจ้า เกิดอยู่ในเผ่าพันธุ์ที่มีโรคร้าย หากปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ขอบุญกุศลจากการนั่งนี้จงเยียวยาให้ปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าที่เป็นโรคร้ายตายเหล่านั้นจงมีส่วนในบุญและหลุดพ้นจากโรคร้ายเหล่านั้น มันก็จะหยุดที่เราที่หลานก็จะไม่เป็น เข้าใจไหม เราไม่ต้องมามองดูใครที่ป่วยเหมือนเราป่วยเหมือนเรา แล้วก็ เมื่อเช้ามีน้องมาคนหนึ่งบอกว่าตายไปหมดตายไปทีละคนตายไปทีละคน สิ่งที่แม่เห็นนะว่า ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นของน้อง เรื่องสัตว์เหมือนกัน เลี้ยงไม่ไหว จับใส่กระสอบแล้วโยนน้ำไปเลย จับใส่กระสอบแล้วโยนน้ำไปเลย แล้วก็ทุกคนที่เห็นต้องรับผิดชอบหมดเลยถ้าพี่ต่อเห็นกระสอบนี้พี่ต่อก็ต้องตายเหมือนในกระสอบ เพราะพี่ต่อไม่ห้าม แม่ถึงบอกว่า เมื่อเช้าคนนั้นล้มละลาย คนนี้ ด่า ทำไมถึง ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมทำให้อับอายทำไมทำให้เสียหายทำไม ไม่คิดถึงพี่ถึงน้องอับอายทั่วอันเนี้ย ถ้าหลานอยู่ด้วยหรือน้องอยู่ด้วยหรือใครก็แล้วแต่ที่ปฏิเสธ คนเหล่านั้นจะทยอยรับกรรมเป็นช่วงๆ พี่คนนั้นไปแล้ว พี่ที่ปลูกในกระสอบ ใครถามอีก